วันนี้ผมมีแอปมาแนะนำครับ ชื่อว่า UgPhone ครับ เป็นแอปจำลองเช่ามือถือบนระบบคลาวด์เพื่อนๆที่อยากจะปล่อยบอทฟาร์มเกมมือถือ แล้วกดออกจอมาดูหนังดู YouTube โดยที่ตัวเกมก็ยังบอทให้เราตลอดเวลานะครับ แถมเวลาเราบอทเราสามารถปิดมือถือและปิดคอม พี ซี ได้อีกด้วยครับ บอทก็ยังทำงานต่อไปบนระบบคลาวด์ครับ เริ่มต้นเพียงวันละ แปด บาท คลิกดาวน์โหลดลิงก์ผ่านด้านล่างคลิปนี้นะครับ หรือใส่โค้ด เอ เอฟ เค เอ เอฟ เค จะได้รับเพชรเพิ่มมากกว่าปกติอีก สี่ร้อยแปดสิบแปด เพชรครับ เพชรก็สามารถนำเอาไปใช้ในการลดราคาได้ สามสิบห้า บาทครับ หรือนำไปทดสอบเช่าจอฟรีๆได้เลยครับ เพื่อนๆที่สนใจก็เข้าไปดาวน์โหลดใต้คลิปวิดีโอนี้กันได้เลยครับ
มีแต่คนอยากได้ของทองไม่มีใครอยากได้ใจเราเลย <laughs> ไม่ช่วงนี้อั้นแล้วไม่ drop ของ อืม พาวเดอร์ ไม่เป็นไร ได้มาเยอะแล้วไงนะ แบ่งพี่บ้าง แบ่งพี่บ้าง เพิ่งตายแล้วนะ โอ้ครับ ผมมัวแต่ตีตัวนี้อยู่เนี่ย ไม่จบไม่สิ้นสักที แล้วก็มีน่าจะมีเกิดอยู่แค่ตัวเดียวด้วยนะ ตอนนี้เหลือตัวสุดท้ายแล้ว ผมก็มัวแต่เนี่ยยืนตีมันเนี่ย ไอ้อำมาลาเอ้ย กูตีมึงสามรอบแล้วเนี่ยนะ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เฮ้ย ทำไมอ่ะ ทำไมมันแรงขนาดเนี้ย พี่วิ่งผ่านปุ๊บตายเลยอ่ะ เราเลิก เราเลิกตีไหม เราเลิกตีไหม เสียเวลาแล้ว อืม เริ่มเสียเวลาแล้ว เดี๋ยว มาช่วยแป๊บนึงนะ ตี ลาหน่อยครับ นี่ เรียกพวก พาปลดฟาโรห์ได้ไหมครับ อ๋อ ได้เลย คุณ เอ็กซ์ ดี นะ แต่ว่าเดี๋ยว เดี๋ยวผมว่างๆก่อนนะ คุณ เอ็กซ์ ดี นะ ตอนนี้พาเพื่อนในตี้ล่าก่อนครับนะ แต่ว่ากระซิบ กระซิบมาไว้ในเกมได้ครับเนี่ย จะได้รู้ <laughs> เพื่อนบอกเซิร์งอยู่หลังแท่นค่ะ <laughs> โอ้ยโคตรหา โอ้ย ไหนแท่นในเนี่ยเหรอ แท่นบูชา ตอนนี้ สุนัขผมกำลังจะตุยแล้วฮะนะ สุนัขผมจะไม่รอดแล้ว กล่องมาอีกแล้วเว้ย ใช่ มันอาจจะกำลังแบบเอาธนูมาอยู่นะตอนเนี้ย รอบนี้ธนูอาจจะเป็นของหนูก็ได้ ปึ๊บ แทงเข้าไป เนเมบอสมอลล็อก อามารากับ ฮามโฮเดอร์เนี่ยไม่มีใครสนใจเลยครับ อ้าว เขาไปตีอะไรกันน่ะ พี เอ็น จี นะ ถ้าเรายังไม่มีของทองเลยสักชิ้นเราควรซื้อหอกทอง พี โอ ก่อนหรือประดับภูก่อนดีครับ เออ หอกก่อนนะ หอกก่อนครับ หอกก่อน เฮ้ย จบแล้ว โอ้โห ดีใจเว้ย เรียบร้อย เข้าพี่กอฟ นี่ คุณบาที่หนึ่ง เราที่สอง เออ มีแต่กิวเราเนี่ย เอ้า แล้วทำไมคุณมิกมาอยู่คนเดียวอ่ะ งง อ้าว คุณมิก อ๋อ โอเค เดี๋ยวผมให้อาหารหมาก่อนครับ หมาผมจะตายละ อันนี้หนึ่ง อันนี้หนึ่งแล้วกันนะ ให้มัน เพิ่มมันนิดนึง อืม เอส เอ็น เค ซื้อ ซื้อห่อก่อนนะ เอส เอ็น เค นะ มันไอ้นี่กว่า มันไอ้นี่ เอ่อ มันจำเป็นกว่านะ อืม เอจิตมาทั้งกิวแล้ว <laughs> ใช่ครับ ไป ไปเรียกมาครับ ไปเรียกมา โอเค คุณเอ็กดี ผมเห็นแล้วนะ โอเคครับ ไว้เดี๋ยว เดี๋ยวว่างๆ เดี๋ยวผมพาไปนะ เดี๋ยวผมซิปไปหา <coughs> แต่ไม่รู้เวลาเราจะตรงกันหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมจะพยายามซิปไปดูแล้วกันนะครับนะ เพราะบางคนแบบว่าเล่นเวลาเดียวกับผมก็ ก็เราก็ไปล่าด้วยกันเลยนะ อืม ตีทุกบอสยกเว้นที่กล่าวมา มีแค่คนที่พอมีของเขาค่อยไปตีครับ แต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยสน เอ้า หรอ อืม มันตียากอยู่นะ มันต้องมาแบบมายกกิวอ่ะ เออ นั่นแหละ ถ้ากิวเด็กๆนี่ตีไม่ไหวแน่ๆ หอกก่อนดีกว่าใช่ไหมครับ ผมลังเลเลย มาลองถามก่อน ใช่ เอส เอ็น เค เอาหอกก่อนนะ อืม ขอชมหอกหน่อยค่ะ เอ่อ นี่เลยครับนะ หอกเพียวนี่นะครับ สองขีดนะครับนะ สองขีดก็ขั้นสองเนาะ แล้วก็ อันนี้ออฟแมวนะครับ แล้วก็การ์ด ประมาณนี้นะครับ การ์ดสองใบหลังผมใส่เป็นเผ่านะครับนะ ตีเผ่าบรูทนะ อันนี้แล้วแต่เราจะปรับใช้นะครับนะ ชอบไปตีตัวไหนก็ใส่ตัวนั้นไปเลยนะครับ แรงขึ้นแน่นอนนะ โอเค เดี๋ยวไป test damage ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะ เพราะว่าเมื่อวันนั้นน่ะ ที่เราไปทำขนาดใหญ่กันนะครับนะ ผมพูดอีกรอบหนึ่งแล้วกัน คือวันนั้นน่ะเราผมอะเข้าใจผิดว่ามันรอบที่สองที่เราทำ ออฟเซ็ต อะมันเพิ่มมาแค่ล้านสองล้าน แต่ผมมาดูหน่วยผิด มันเป็นหน่วยสิบกว่าล้านครับนะ <laughs> คือรอบแรก รอบแรกเนี่ยผม test โดยที่ยังไม่ทำ opt เนี่ยมันประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบล้านเนาะ แล้วพอทำ opt ขนาดใหญ่หนึ่งช่องนะ หนึ่งช่องเนี่ยมันขึ้นมาเป็นสองร้อยสองล้านนะครับ มันจะขึ้นมาประมาณสิบสองล้านได้นะ แล้วพอทำช่องที่สองเนี่ยมันขึ้นเป็นหนึ่งร้อยเอ่อสิบเก้าล้านนะ เออ ประมาณหนึ่งร้อยสิบเก้าล้าน หนึ่งร้อยยี่สิบล้านประมาณนี้นะครับ ก็คือมันก็จะโดดจากจากช่องแรกเนี่ยขึ้นมาประมาณสิบเจ็ดถึงสิบแปดล้านนะครับ อืม อันนี้นะเผื่อใครวันนั้นไม่ได้ดูนะครับ เพราะว่าผมทำออฟ ขนาดใหญ่เอาไว้สองช่องนะ อืม แทนค่าไฟนะครับนะ ตอนแรกมันเป็นไฟสองช่องเลยนะครับ นี่เปลี่ยนแล้ว โอเค แล้วคราวนี้เนี่ยวันนั้นน่ะเราเราทำเสร็จอะเรายังไม่ได้ปลดบันทึกการต่อสู้เนาะ วันนี้ผมได้ปลดบันทึกการต่อสู้แล้วนะครับนะ แล้วก็ใส่เป็นเพิ่มไฟนะครับ อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในช่องที่หกนะ อันนี้เดี๋ยวเราจะมาเทสกับมายาแล้วกันเนาะ อืม โอเค อมรานั่งตั้งแต่เที่ยงวันยังไม่มีคนตีเลย นั่งจนเซ็งอะ อมรา <laughs> อีกสองจ็อบจะ Ranger แล้วเวลเก้าสิบสาม เก็บตัวไหนดีครับ เออ เวลเก้าสิบสามหรอครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมขอแอบดูหน่อย เวลเก้าสิบสามใช่ไหม อ๋อ เออเป็น Ranger ใช่ไหมครับ ไปเก็บ ไปเก็บ alarm ครับนะ ได้การ์ด alarm ใส่หรือยัง เออ เป็น Ranger สายนกหรือเปล่าครับ คุณ คุณวัสัน <coughs> คุณนิสิตบอกว่าใช้เพชรซื้อเดรกไฟดีไหมครับ อีกใจก็อยากได้ประดับปู <laughs> เอ่อ ซื้อเด็ก ดีไหมหรอ อีกใจอยากได้ประดับปู เอ่อ ใช่ การ์ดเดรกค่ะ เป็นไนท์คุณนิสิต คุณนิสิตใช่ไหม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ผมว่า คุณ คุณนิสิตครับ คือถ้าใส่เดรกมันก็ดีตรงที่ได้ตีขนาดนะ แต่ว่าในแพทหน้าค่าไฟมันจะได้จากการ์ดอื่นได้อีกนะครับนะ มันจะมีการ์ดที่บวกแบบ สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะนะ อืม เดี๋ยวผมไปเช็คดูอีกทีนึงแล้วกันนะครับ คุณนิสิตนะ เมื่อไหร่ที่เราจะถอดการ์ดเด็กได้หรอครับ เอ่อ ต้องค่า สะสมการ์ดก่อนครับนะ อย่างแรก อ่ะ เดี๋ยวผมเปิดการ์ดให้ดูอีกรอบ คือการ์ดเนี่ยต้องตีขนาดอะให้ได้ สะสมให้ได้อย่างน้อยอะครับ ประมาณสักห้าสิบอะครับนะ ห้าสิบแต้มนะ ห้าสิบแต้มเนี่ยเราจะตีขนาดใหญ่ได้บวกอีก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ขนาดกลางก็ด้วยนะ ขนาดกลาง แล้วก็ขนาดเล็กด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าจะทำแบบตีบอสเนี่ยผมแนะนำว่าทำขนาดใหญ่ไว้ก่อนก็ได้นะ ช่วยได้เยอะอยู่นะครับ เราถึงจะถอดค่าไอการ์ดเดรกได้นะ เพราะว่าตอนนี้ถ้าสมมติว่าตีขนาดมันยังน้อยอยู่อะครับ ใส่การ์ดเดรกเนี่ยก็จะแรงกว่าอยู่นะครับ ตอนนี้ใส่ไปก่อนก็ได้ครับนะ เอ้าท่านชาชาติสวัสดีครับ วันนี้ท่านเป็นไงครับ ไปลงพื้นที่เหนื่อยไหมครับท่าน สวัสดีครับคุณแคร์ ทางนั้น เค ทางนั้น เค วี เอ็ม เซิร์ฟเน่าไหมครับ ไม่เลยคุณธนากรวันนี้ราบรื่นมากนะ เออ ไหลลื่นสุดๆนะครับ ไม่มีอะไร อ่ะ เดี๋ยวระหว่างนั่งคุยกันก็นั่ง test damage ไปด้วยเนาะ โอเค เดี๋ยวเรา test กับมายานะครับนะ อันนี้หลังจากที่เราได้ orb ไฟมาแล้วนะครับ เพิ่มมาอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากการปลดบันทึกการต่อสู้นะ เพราะว่าวันนั้นจำได้ไหมว่าเราทำ orb ขนาดไว้แล้วไฟมันหายไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ผมเอาไฟคืนกลับมาแล้วนะ อ่ะ นี้เราก็ buff แล้วก็ตีโลด รอไป หนึ่งนาที สติงเลยครับ <laughs> คุณเบียร์แนะนำสติง โอเคครับคุณเบียร์ เมื่อไหร่เราถึงจะถอด อ่ะ อันนี้ อันนี้คุยถามแล้วเนาะ อืม ยังค่ะ ยังอ่านไม่ถึง เป็นสไนคริ โอเค อืม โอเค ถ้าสไนคริ เดี๋ยวผมถามแฟนให้นะ แฟนผมเป็นสไนเหมือนกัน แต่เป็นสไนนกนะ หนูดู หนูดูให้หน่อยดี ไป ไปฟาร์มตัวอะไรดี <laughs> คุณเบียร์แนะนำสติงเหรอ เอ่อ คุณวสันต์อยากเร่งเวลหรือเร่ง job ครับ อืม ไฟรวมเท่าไหร่ถึงจะถอดรีเควียมมาใส่เดเวลริงที่อาวุธได้ครับ เอ่อ โอ้โห เดี๋ยวนะ ตอบยากเลย ไฟรวมเท่าไหร่เหรอครับ เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ประมาณ ยี่สิบสอง กว่าล้านนะ จริงๆ เพิ่มเมื่อกี้ไฟผมเพิ่มอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ยัง ยังเพิ่มมาไม่ได้เยอะมากนะครับนะ ประมาณ สิบ ล้านได้นะ ไม่น่าจะเกินนี้แหละ อืม นั่นแหละ หนูว่าไงนะ เลเวล เก้าสิบสี่ อืม อ๋อโอเค Evil Druid เหรอ อืม อ่าโอเค ครับ คุณวสันต์แฟนผมเขาแนะนำว่าคือฟาร์มยังไงก็ได้ครับตัวไหนก็ได้เอาให้เลเวลเนี่ยขึ้นมาอีกประมาณเลเวลเก้าสิบสี่นะ แล้วก็ไปตี Evil Druid นะครับ หาการ์ด crit damage bonus นะครับ โอเคนะครับนะ เพราะว่าเพราะว่ามันต่างแค่แค่เลเวลเดียวอะผมว่าน่าน่าจะฟาร์มหาฟาร์มตัว base เร็วๆสักตัวหนึ่งนะครับ อืม อาจจะเป็น Ledic Archer ก็ได้นะครับ Ledic Archer เออ นั่นแหละ แล้วก็แล้วก็มาหาการ์ด Evil Druid อีกทีหนึ่งเอาเอาเดินไปหา Evil Druid ซะแล้ว <coughs> ครับ แผ่นหน้าการ์ดบอสราคาถูกแน่ อ่า จริงครับ ผมอาจจะต้องถอดทั้งเซตเลยแหละนะ ไฟรวมเท่าไหร่ใช่ไหมเอ่อเดี๋ยวนะ เมื่อกี้ค้างข้อนี้อยู่นะครับนะ ถอดออก ถอด Requiem ออก อืม ตอนนั้นถอดใส่ Devouring ไฟรวม ผมนึกไม่ออกนะเดี๋ยวนะ มันนานมากเลยอะอืม test เสร็จแล้วค่ะ แต่ว่าตอนนี้พี่กำลังกำลังหาคำตอบเรื่องว่าถอด Requiem ตอนไหน แล้วใส่ Devouring เนี่ยแหละ <laughs> เออ ใช่ เพราะว่าลืมไปแล้วว่าตอนนั้น ตอนนั้น ตอนนั้นเหมือนแบบค่าไฟมันเท่าไหร่นะ ประมาณร้อย มันร้อยยี่สิบได้แล้วมั้งครับนะ เออ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ นั่นแหละ มันร้อยกว่าแล้วอะครับนะ ร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบแล้ว ก็เลยถอด อืม หอกพี่ตีสี่ไปแปดยากลำบากไหมครับ อ๋อ ไม่ยากครับนะ เพราะว่าจริงๆตัวนี้เนี่ย เป็นตัวที่ซื้อ ไอ ดี มานะครับนะ เพราะว่าก่อนหน้านั้นผมก็ตี ตีไปได้แค่ประมาณบวกเจ็ดนะ เออ นั่นแหละ แล้วคราวนี้รู้สึกว่า บวกแปดยากไป ไม่ ไม่ทำต่อแล้ว ก็เลยเปลี่ยนเลยนะครับนะ เอาตัวที่แบบว่าที่เรากำลังอยากจะไปถึงเนี่ย เออ จะได้ไม่ต้องมาเสีย เสีย เสียแบบ เสียใจด้วยตอนตีอะเนาะ อืม นั่นแหละ ลง เค วี เอ็ม ข้ามเซิร์ฟเจอแต่คาริวหัวจะปวด <laughs> สนุกไหมล่ะท่านชาติเนี่ย อืม โอเค แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ผมจะ test ให้ดูนะครับ ก็คือจะเป็น จะเป็นหมานะ เดี๋ยวผม test ก่อน เพราะวันนั้นถ้าเราทำค่าขนาดใหญ่ขึ้นมา หมามันก็จะตีเบาลงเนาะ มันเป็นตัวกลางไง แต่วันนี้เราได้ไฟคืนมาแล้ว ได้ไฟคืนมาก็น่าจะตีหมากลับมาได้แรงกว่าเดิมครับนะ คุณธนากรบอกว่าสุโขทัยเซิร์ฟไม่ไหวเลยครับ เป็นครั้งเป็นทั้งเซิร์ฟอืมมัน lag มากเลยใช่ไหมคุณธนากรเห็นเห็นเมื่อกี้มามาบอกช่วงกำลัง เค วี เอ็ม กัน นี่ระหว่างออฟกิฟกับโนเนพี่ว่าอันไหนแรงกว่ากันครับ โอ้ต้องโนเนสิครับนะ <laughs> นี่โนเนแรงสุดครับคุณเบียร์บอกแล้วนะ <laughs> มีคนบอกว่าการ์ดยี่สิบใบล้นตลาดลองมาดู เนเมดิร้อยใบบวก <laughs> ล้นเลยครับตอนนี้ไม่มีใครซื้อฮะการ์ดแบบเต็มไปหมดนะ นะ โนเนช่วยพี่แล้วโนเนบอกว่าน่าจะถอดตอนที่ขนาดเต็มครับเออ สรุปว่าถอดรีเควียมตอนที่ขนาดแบบว่าได้การ์ดขนาดเต็มแล้วนะ โอเคประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าล้าน อันนี้ก็คือ damage เรากลับคืนมานะครับนะประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าล้าน สรุปว่าถ้าจะถอด Requiem นะครับ ถอด deck ได้นะ ก็คือจะต้องทำขนาดรวมนะครับ ให้เปอร์เซ็นต์เนี่ยได้เยอะที่สุดเท่าที่ทำได้ก่อนนะ ยัดการ์ดหรืออะไรก็ได้นะครับนะ ให้ได้ประมาณสัก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก่อน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะถอด Requiem ถอด deck แล้วก็มาใส่เป็นพวก Deviling แทนได้นะครับนะ อืม โนเนตึงเกินนี่ พาวเดอร์ มาเชียร์เพื่อนอ่ะ พาวเดอร์ นะ